อ๋อครับพี่น้องครับ ไปไสอ่ะ
ฮะ
ไปไสเนี่ย
มาบ้านพ่อฮัก
มาบ้านพ่อฮักวะ
เออพ่อฮักตัว
โอ้
แม่สวัสดีครับ
จ้า
อันนี้แม่โถม
แม่สวัสดีครับ
แม่โถมแม่โถมมันต้องถอนเร็คคอร์ดบ่เนี่ย
โอ้ มันต้องถอนเรคคอร์ดครับ
เออ
โอ
ปล่อยยางเด้อ้
ครับคอยเบิ่งโลดเฮียนบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่
บ่เป็นหยัง
นี่บอดที่ว่ามากินมันนั่นส่งคลิปไปให้เบิ้งอ่ะ
แม่นครับ
จ้า
จัก
โอ้ได้มาเห็นมานั่นเหรอที่นี่
เขียดอีหมูลำพัน
ว่ามันเขียนที่โมแล้วรุ่นเนี่ย
ไม่ยังคือได้ย่างทานเหรอที่นี่
เออพี่ดิ
จ้า ว่าที่อันย่าง
ไม
ว่าที่ย่างลงไปอันระยอง
่
เออย่างลงไปยัง
ค่ะ
อันนี้คืออันย่างตีดากนี่
ฝากลูก
ย่างที่ดาก
นี่คือย่างตีดากเบิ้งที่เนี่ย
จ้าจ้า
หยิบขึ้นมาเบิ้งบ่เสียเนี่ยเป็นยังเขาเคลื่อนตีดากครับ นี่แหละเคลื่อนว่าย่างตีดากนี่เคลื่อนว่าย่างตีดากครับ
ตีด่าคักๆแล้วเนี่ย
มาจอยจอยลูกขาดจอย
ตีดากเนี่ยย่างตีดากครับ
พุ่นละพ่ออยู่พุ่นละ
เออบ่มีหยังบ่มีหยัง
เบียร์พุ่นละ
ลูกบ่ได้อยู่โดน
เอ๊ะ
จ้า
บ่ปู่ลูกบ่ได้อยู่โดน
เดี๋ยวเด้อให้ขึ้นไปเนี่ย
ไม่ใช่
สิไปเบิ้งเก็บ ป้าดพี่น้องเอ้ยพี่น้องแมวเอ้ยที่นี่
บ้านเจ้าเอิ้นหยังเนี่ย
บ้านดันหัวอาหารบ้านน้ำเส้น
พวกนะครับพี่น้องเอ้ยกบครับ กบคักกบเนี่ย
เอาตักเอาตักเอานั่นนั่นนะตักจอย
แม่มดงกบเลยตัวนี้
นั่นนะตักไหม
อันนี้คือกบ
บ่ทันได้ตักดอก
ว่าเอาเตี๋ย
บ่ทันเอา
เดี๋ยวเด้อ
มันแค่ปวดหัวอยู่
เดี๋ยวเด้อผม จะบอกท่านนี้กันนะ
อืม
อันนั้นป๊าดแม่นหัวคือกบเลยนะ
งูเหลี่ยม
<laughs>
<laughs> แม่พี่น้องเอ้ยกบเสื่องกัน
เออ
พวกน่ะ อันนี้คนละรุ่นคนละหุ่นบ่นี่แม่
อัน นี้
หุ้นเดียวกันจ้ะจับออก
โอ
อัน้นี้ครับอยู่ห้วยหน้าเฮาเนาะแม่เนาะ
จ้า
อยู่ห้วยหน้า
นี่คือเป็นหนองนี่ครับเป็นบึงเป็นหนองนี่ครับอยู่กับเลี้ยงแบบ
เป็นเบืองของไทยบ้านแบบใหญ่นั่นล่ะ
เป็นบึงของชาวบ้านนะครับนี่ครับ
นี่ผม
จ้ะ
แล้วก็เลี้ยงเพิ่นก็
เดี๋ยว
โอ้ย
ตุ่มเอามุ้งมาตุ่มแล้วก็
แก้วเขาอ่ะ มือต่อ
เลี้ยงกบครับ
อันนี้ปลายังนี่
เอาที่ก็ได้เอานี่ให้จอย
อันนี้ปลาอย่างนี้แม่
ปลาดุกบ่แม่
ปลานางลงยุ่ง
ปลาดุกจ้า
โอ้พุ่นน่ะ
ปลาดุกปลาดุก
พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะเพิ่นมาอาบแดด
จอยไปเข้าไปเอาในบ้านไปแก้วไป
เพิ่นง่อยอ่ะง่อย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 โฟม
เออมาอาบแดดอาบแดดเออแม่
เข้าไปเอาในบ้านไป
ง่อยโฟมอาบแดด ปิ้งแม่ปิ้งแม่แม่
จ้า
เดี๋ยวนี้ก็ได้นี่
ปิ้งเลยผมอยากกินปิ้งตีดาก
บ่แม่น
นี่แหละนี่สิปิ้งอยู่นี่
บ่ให้เฮาไปหน้าเฮาก่อน
สิปิ้งอยู่นี่
อันนี้พาแวะซื่อๆเด้นี่
เอาจอย
เอา มาปิ้งไปน้ำ
บ่เดี๋ยวเพิ่นสิไปจัดการไปให้ดอกโอ้ย
โอ้เตี้ยโอ้ยเห็นเราอยากเลยเดี๋ยวนี้
จ้าจ้าว่ายากว่ายาก เดี๋ยวนี้พ่อแล้ววะ
แม่นั่น แม่นั่นอันมันอิหยังก่อจอย
อยู่กับธรรมชาติครับ
มันต้องถอน
บ่แม่นมันนั่นมันแซงไหม
มันแจ้ง
มันแจง
มันแซงข่อยแม่อีหนูหนึ่งให้อันต้มให้เด้ออยู่นำแม่อีหนู
อยู่ใส่บัดที่นี่ โอ้
เออนั่นล่ะเจ้าไปถามกินเลยแม่นบ่แม่อีน้อยก็อยากเอาแบ่งมากินนี่แม่นบ่
ว่าน่ะกบพี่น้องเอ้ย
แม่นเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวจะไปเอามา
เออ
เดี๋ยวจะไปถามดอกเราไปก้นเตี่ย
ก็ไปได้บ่
แม่อีน้อยเป็นคนไปก้นถึงก้นห้มากทุกคน
โอ โอ้เอามาตั้งพุ่นน่ะจนพ่อพากันมาคำ
เออมันจะสีเกต มันจะสีเกต
จนพ่อพากันมาคำ
จะไฟได้บ่เนี่ย
ไปว่าเอาขึ้นมาบ่กินดอกเขา
เออไป
มีน้ำมันบ่ไหล
เบิ่ง
เพิ่นว่าบ่กินดอกเขาเพิ่นว่าไปฮอดฟ้าวมาเลยเฮาว่าซั่นว่า
เบิ่งสิเบิ่งปิ้งตีดากนี่เฮ็ดจังไดคือได้ตีดากกบคือได้ตีดาก นี่แหละครับเอิ้นว่าปิ้งตีดากครับบ่แม่นปิ้งกบเลยครับ
ปิ้งตีดาก
นี่แหละเอิ้นว่าปิ้งตีดากเวลาไปเฮ็ดขายหน้าร้านอย่าว่าปิ้งกบเด้อ
ปิ้งตีดาก
ปิ้งตีดาก
อันนี้แม่โถม
แม่ถมครับเห็นแล้ว
แม่โถมหวยหน้าแม่โถมหวยหน้า
ครับแม่
จ้ะ
ถม
แฟนพลอยใช่
แฟนพอใช่
เมีย
แฟนพอใช่
เมียบ่
เมีย
เออเมียน่ะละเมียพอใช่เมียพอใช่เนาะแม่เนาะ
อ๋อเมีย
อุ้ยปัญหา
เนี่ยครับปิ้งตีดากครับพี่น้องเอ้ยบังรถ
เปียงบ่งามดอกสิเฮ็ดอันเอาลงไปบ้านช้างนั่นล่ะน้องอยู่
แม่ยกขึ้นนะ ยกขึ้น
เออ
บ้านช้างลูกก็อยู่บ้านช้างหมดล่ะ
เออ
แม่ยกขึ้น
บ้านพวกเจ้าก็เป็นแต่กินแซ่บสิเมื่อคืนนี่
ฮะ
มื้อว่าเนี่ย
เอ้ยพ่อแล้วก็กิน
มึ กมันสดเนาะมึกมันสด
มันสด
แม่หันมาสิเบิ่งปิ้งตีดากหันหน้ามา
นี่
นี่คือปิ้งตีดากหันหน้ามาหันนั่นล่ะนี่ปิ้งตีดากครับอี
ปิ้งตีดา
ตีดากเลยครับนี่เพื่อนปิ้งตีดากครับ
ช่องไหนนี่ช่องไหน
ช่องมันต้องถอนเรคคอร์ดครับ
เจ้า
ว่ายังปิ้งยังก่อยแม่
โอ้ยเฮ็ดให้เด้อเฮ็ดให้เด้อ
เออ ฮะ
อันมื้อนั้นพ่อหาอยู่บ่เห็นมื้อนั้นตัวไทยนั่น ลงอันไป
หาช่องให้เรา
บ่ เดี๋ยวหาช่องให้เรา
เฮ็ดหาช่องให้แน่
กดติดตามมันจะได้หู
กดหาติดตาม
ติดตาม
แม่ล่าดีดขึ้นปิ้งปิ้งปิ้ง
จ้า ดี
จ้ะ
ปิ้งเนี่ย
ปิ้งปิ้งปิ้งมาเดี๋ยวคนสั่ง
ตีนก็
นี่แหละครับ
งานเจ้ามาเนี่ยคนสั่งงานคนตั้ง
เติมแต่
นั่นล่ะแล้วพ่อแล้วโอ้ยคือบ่เห็นมันคือบ่เห็น
ปาดเอาขึ้นมาจากโตนี่แม่
บ่ฮู้
หลายครับ
บ่ฮู้
เบิ่งแม่กบนี่
จำบ่ได้
แต่ปลาดุกก็เต็มนี่เราเฮ็ดเดี๋ยวนี้อัดตู้เย็นไว้สิเอาใส่กล่องโฟมลงไปให้ลูก
เบิ่งใน ปิ้งข่อยซื้อปิ้งกับปิ้งแหน่น่ะบ่ปิ้งบ่พอว่าปิ้งเอาดากข่อย
อืม
ตีด่าของ
มาตีดากข่อยปิ้งอีก
อยากก็มาเอาไปกินบ่อยาก
เอ้ย
นี่แหละคือถิ่นฐานที่หนองที่เขาเคยอยู่เห็นบ่
จ้ะ เคยอยู่เคยกินจ้ะ
แม่นแม่นแม่น
อันน้องสาวทักมา
อ่ะ
เมื่อ อันเย่
โอ้ยปีนอนก็อยู่นี่
เจ้าเฮ็ดจังไดเจ้าคือได้พ่อกับอันลูกแพ้เดี๋ยวนี้ว่าซั่นว่าคือได้มาเป็นลูกแก้ว
พวกน่ะ กบพี่น้องเอ
ว่าจักซั่นดอก้
ย
จากอันวาสนาอีหยังกันดอกมาพ่อกันมุนหน้ามาพ่อกันเลยว่าจังซี่
ไปปวด
อันลูกแพ้อีหลีติเดี๋ยวนี้ว่าซั่นว่า
พี่บ่าอยู่โรงพยาบาลมาดิ ไปปัวบ่าน้ำกันพ่อกัน
เอาส้นยำแม่
เด้ของแม่
เอาส้นยำส้นยำ
พวกน่ะ อยู่กับน้องกับบึงเนาะ
จ้ะ
อีพ่อพยายามด่าหมดเนี่ย
มีกุ้งหลายป่ะแม่อยู่นี่ มีแหน่เนี่ยนะจะมีกุ้งหลาย
มี
บ่
นี่
ถามหากุ้งเลย
มันหักลงบ่ได้บ่ถามหากุ้งจ้ะ
กุ้งฝอย
บ่ถามหากุ้งถามหาแต่ป่าใหญ่
พุ่นเราเห็นบ่เฮียอันเห็นบ่เราขี่มอไซค์ไปเด้
บ่ เอาบัดห้า บ่
แล้วสิไปอยู่พุ่นล่ะฟังทั้ง สิไปนี่ล่ะ
อันนี้ผู้ใดนี่
ใจบันเทิงศิลป์ครับ
ใจบันเทิงศิลป์
แมนต
ยกขึ้นมาดูปิ้งตีดากยกขึ้นมาเบิ่งดูปิ้งตีดากนี่
ัวจริงเสียงจริงครับ
นี่แหละปิ้งตีดากเอาไปใส่หีบไปใส่เตาไปใส่เตา
เอาไปใส่เตาแม่จอย
เอาไปใส่เตา
นี่ อันนี้เชียร์ซะเชียร์
จุ่มน้ำก็เลยบ่ได้ตัว
เคลียร์เอาว่างลงใส่ปิ้งตีดากเนี่ย
เชียร์มันเต็มรวด
อ่า เอาว่างลงที
ได้ลงก่อนมันตายไปนี่
เอาอะไรหนาลงก่อนก็ได้
ได้เลยก็ลงโหลด
เออนั่นละ
ว่าแต่ว่าปิ่น
ไปแม่ลูกไปเด้อบัด
เอาพี่ไปไว้เถอะ
ไปแล้วไปหาอยู่
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวอัน1,500นั่น
เพิ่นปิ้งตีดากจำไว้เด้อ
โทรสิโทรบอกให้บักจอยมาเอา
ปิ้งตีดากสิ
ปิ้งตีดาก
บอกคอยสิมาเอาคอยสิมาเอาดอกคันยังคอยอยาก
ครับปิ้งตีดากครับมานี่ครับปิ้งตีดากพะนะ
ตีบ่ขนาดหันหน้ามาหันหน้ากบมาหันหน้าทองมา
เพิ่นเอาโอนให้เราพันหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เนี่ย
โอเค
จานล้อมว่าปิ้งตีดาก
นะ
ผมเกิดมาผมหัวก็เคยได้ยินนี่แหละครับ
เอออย่าไปเกี่ยวกัน
เนี่ยปิ้งตีดากตีบ่ขนาดตีบ่เอา
คนเอาหาอยู่
ไปเอาซื้ออันนี้นี่
มันตีบ่เอา
ตีแล้วครับ
มาซื้อ
เออนั่นแหละเอาลงที่ไหนเอาลงเตา เนี่ยปิ้งตีดาก
กินได้ไปเนี่ย
ยังท่านสุก
โอ้ย
โอ้ย
ปอบเนาะ
เดี๋ยวละแม่ ไปห้าวเดินทางต่อเดิน
กินได้แล้ว
อย่าลืมมาเอา
ทางต่อจอยเอาไว้หัน
เดี๋ยวถ้าแม่เราเอาไปให้บ่
จ้าบ่ยาก
บอล
เบิ่งว่าขอเจียวเกือบ
ขันเอาอยากเข้ามาต่อยกิน
ขอเจียวเกือบ
ตอนนี้พ่อกันอยู่
บอลเจ้าอย่าพูดไป
<laughs> ขอเจียวเกือบ
ตอนนี้พ่อกันย้ำนี่อยู่รอพุ่นละ
พอกยามมันน่ะขันเอาได้เราสิไปหาเอา
บ่
แล้ว
ดอก
เอา
ก็เดี๋ยวเราก็ไปหาดอกนี้ละมอไซค์ก็จอดนี่นั่นละ
เอาโยกแม่
เราเอามอไซค์ไป
จะเริ่ม
แต่รอบยกแม่น่ะ
ไปใส่แม่
อันโรงเรียนเพิ่นไปเที่ยวจ้ะ
คอยสิได้ไปเอาของมาไว้
นักศึกษา
<laughs>
<laughs> ไปเอาเด้อมื้ออื่นตอนแลงเด้อมื้ออื่นตอนแลงเด้อ
เออบอล เออก่อนสิที่
2 ทุ่ม
ก่อนสิเพิ่นคือรถเนาะ
เออต้องไปแบกลังมาไว้
เออ
โอ้ยแม่ผมอยากกินปิ้งกบเลยนี่แม่
จ้าจ้าได้
เออเดี๋ยว
เอาไปฝากกันเด้อแม่เด้อ
กินแท้ได้กินแท้ จ้าได้กินแท้
ปิ้งตีดากครับนี่ปิ้งตีดากครับไปเฮ้าไปหน้าต่อที่นี่ไปสูบเขาออกจากน้ำ
แม่ไปเอาหน่อไม้มาแกงนอน
น้ำออกจากเขา
โอ้ที่ครับขอโทษครับพูดโต๊ด
ตูดมินเตะ
<laughs> เป่าโต๊ดเป่าโต๊ด
ตูดมินตูดมิน
เออ โอ้อันนี้รถอย่างนี้
อันนี้รถอันนั่นครับรถสูบน้ำ
เอารถสูบน้ำ
ป้า
ว่าไปบอกไปเรื่อยๆนี่ครับ
นี่ก็หมานั่น
โอ้แม่นแมว
เห็น
เห็นเตะ
เห็น ไปต่อเฮา
แล้ววันนี้เป็นการออกเดินทางนะครับบาทเนี่ย
โอ้กบหลายครับกบเนี่ย
ป่าธรรมชาติบ่ทั้งคืนเนี่ย
ฮะ
ป่าธรรมชาติของพ่อชัยหรือจักสิได้อิหยังเด้เนี่ย
น้องเราบ่เนี่ย
บ่แม่นหนองเล่าน้องหลวงนะ
น้องหลวงจะมาเห็นอยู่นี่อยู่เราหน้าเราเนาะเราก็
เอ้ย
ซ้ำกรรมสิทธิ์แล้วเนาะไป
แม่นครับ
เดินทางต่อเฮา
ปลาดูอ้างที่ได้ตัวซ้ำพี่เข้ารอบนะ
โอ้ ซ้ำขาตัวเลย
เฮ็ดปลาจุ่มบ่เนี่ย
ปลาจุ่มเนาะโอ้แสบเลย เดินทางต่อพี่น้องครับไปหน้าครับไปหน้าที่นี่ ไปหน้าลูกแพร พุ่นนะครับน้องเรา
น้องลูกแพรคือกันนะ
บอก
<laughs>
น้องลูกแพรวะ
กับน้องน้ำกันน้องน้ำกัน
เพื่อนอยากเห็นก็มาเฮ็ด
แม่น
เพื่อนอยากเลี้ยงหยังก็มาเลี้ยงอยู่ข้างนี่เฮ็ดก็สร้างก็ได้
แม่นครับ แม่น
ไหมครับ
ตอนปลานิ่นเขามากินปลานะอาจารย์ตอนปลานิ่นเขามากินนั่นกินอ่ะหัวอาหารนะ
ครับ
ปลานิ่นธรรมชาตินะโอ้
มันโอ้ยมาเป็นยิมยำยอเลยบ่
แม่นแม่นครับ ปลานิ่นปลาตองปลาหยังกองอยู่ดีเบิด
ครับ
<coughs> บ่อึดปลากินบ่อึดปลากินหนองนี่เพิ่นบ่ให้ขาดปลา
ครับ ป่ะหน้าเฮาที่นี่ โอ้ยเขาล่มก็มีมองเขาล่มมองเขายืนก็มี ครับเขายืนเขาล่มก็มีเมิด ไม่มทางที่นี่ไปได้ปะล่ะ นะครับ โอ้คือมีทอพญานาคขวางทางอยู่นี่ ต้องให้
จอยบันเทิงศิลป์
จอยบันเทิงศิลป์ไปเคลียร์ เอากระจกจอย เอามาล็อกขึ้นมาแล้ว อีพอไปอีพอเฮาเหรอ
อีพ่อ
อีพอเฮาวะ
เนี่ย
อีพอเฮา
อีพ่อ
โอ้ย
เจ้าสูบน้ำมีบ่เดียวนี่
เป้งน้ำจนขาด
ฮะ
เป้งน้ำจนขาดหัวกะโหลกนี่
บาดนี่ก็สิสูบใส่อีกบ่บาดนี่
บัดนี้ต่อสายลงไปอีก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เปลี่ยนโอ้เปลี่ยน
สวัสดีครับ
จูดใส่ต่อน้ำลงไปมันขาดหัวกะโหลกนี่ ปล่อยน้ำลงจนขาดเลย
พี่น้องพี่น้อง
พี่น้องพ่อใหญ่ยังก่อน
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่พาน
ไม่พัน ว่าเป็นพ่อใหญ่ไก่ตัว
ว่าพ่อใหญ่พาน พานเลยนะครับ
อันนี้บ่แม่นอีหลีนบ่ พ่อใหญ่ไก่เนี่ยของแท้อยู่
เฮ้ยไกายพ่อใหญ่กายซื้อแล้วซื้อกาย
อันนี้พ่อใหญ่พานนี่แท้วะนี่
พ่อใหญ่พานนี่ก็บ่มั่นใจปานใด
บ่แท้อันวะ มันเป็นพ่อใหญ่ขวงเด้อ โอ้ทางแล้วนี่พักเกษตรก็หลายครับตำบักหุ่งโอ้ยบ่ต้องห่วงเลยครับพ่อนะ โอ้ นี่ครับ ทางมาหน้าลูกแพรเนี่ยใครจะคิดจะมานาลูกแพรต้อง
ตอนเรลลี่
แรลลี่นะครับต้องโฟร์วิวอย่างเดียวนะครับ ต้องโฟร์วิวเดี๋ยวจะมีโครงการจัดคอนเสิร์ตอยู่หน้าลูกแพรครับกินข้าวปลานอกหน้าลูกแพรนะครับสำหรับ FC ผู้ใดอยากจะมารวมสัมผัสกับชีวิตลูกแพรนะครับความเป็นกันเองนะครับความเป็นกันเองสัมผัสใกล้ชิดนะครับใกล้ชิดกับลูกแพรเลย กินข้าวเพราะว่าลูกแพรเพิ่นสิเฮ็ด โครงการนี้ขึ้นมาอยู่ครับโปรเจกต์งานนี้ขึ้นมาเพื่อมีบ่อปลาเนาะ มีสาปลา มีปลามีบ่อแล้วก็
นี่แหน่
มีทุกอย่างมีหน่อไม้มีผักหวาน นะครับแล้วก็ ผู้ใดอยากมาสัมผัสชีวิตลูกแพรอยู่ทงไฮทงหน้ากะ เตรียมนะครับผม
นี่
เฮ็ดโปรเจกต์งานนี้ขึ้นมาแล้วก็มีเวทีน้อยๆมินิแล้วก็ มีการร้องเพลงนะครับมีช่วงหลังจากที่เกี่ยวเขาแล้วนะครับ หลังจากที่เกี่ยวเขาแล้ว แล้วก็สิเป็นธงไฮธงหน้าที่เป็นล้านธงไฮธงหญ้ามีต่อเฟี้ยงต่อหยังนะครับผมสิปรับให้ดีๆแล้วก็ เอาเวทีเครื่องเสียงมาลงเป็นมินิแล้วก็ สิเฮ็ดโปรเจกต์งานกินข้าวปลานอนนาลูกแพรนะครับก็สำหรับ FC ผู้ใดต้องการอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศหน้าลูกแพรกะ เดี๋ยวสิมีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยทางเราไปหน้าเราเนาะโอ้พุ่นนะต้อง four wheel อย่างเดียวเลยครับ four wheel อย่างเดียวเลย เอานะครับเบิ่งกันเลยครับทาง มัน
ไปบ่ได้แล้วไปบ่ได้แล้ว
ไปบ่ได้นะครับเอาใส่เกียร์
จอดนี้เนาะจอดนี้
four wheel four wheel four wheel
จอดนี้บ่
ใส่ four wheel เข้าไป <laughs> เอาใส่นะครับใส่เขาเกียร์นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตอนนี้ลูกแพรจัดการแล้วครับอ้าวที่นี่ four wheel แล้วครับ โอ้นี่ครับแรลลี่อีหลีครับมาหน้าลูกแพรนี่บ่ธรรมดาครับ นะครับแรลลี่แรลลี่แรลลี่พูน ปืดปืนสี่ล้อนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตอนนี้ กินข้าวปลานอหน้าลูกแพรนี่ต้อง four wheel อย่างเดียวครับแต่ว่าหน้าแล้งมันไม่มีหรอกครับคนตัวมันมาได้สบายอันนี้คืออีกช่องทางหนึ่งที่มาครับแต่อีกช่องทางหนึ่งมันจะมีเข้ามาได้สะดวกสบายมาก ทางของหน้าลูกแพรมีหลายช่องทางนะครับถ้าพี่น้องนะครับ FC คนใดอยากจะมาร่วมกิจกรรมนะครับกินข้าวปลานอนหน้าลูกแพรนะครับเดี๋ยวผมทีเอสโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็สิอัดคลิปลงช่อง YouTube ช่องมันต้องถอนเรคคอร์ดนะครับแล้วก็สิบอก FC ทุกคนนะครับสำหรับผู้ใดที่อยู่ระแวกระหว่างสารคามขอนแก่นชัยภูมิอุดรหนองคายหรือว่าอยู่ใกล้ไกลอยากจะมาสัมผัสชีวิต
นี่ จังพวกนี้บ่
ลูกแพรนะครับมาได้เลยนะครับเดี๋ยว
มีแต่ห้อยงัวบ่เนี่ย
มีแต่ห้อยงัวพี่น้องเอ้ยพี่น้องแมว นี่ครับ นี่ครับคือหน้าน้องโอ้ยงามหลาย
400กว่าไร่400
400กว่าไร่ครับ ไก่หอดหน้าแล้วครับนี่ไก่หอดหน้าแล้วอ๋อนี่ไก่หอดแล้วครับ นี่ครับ เสียงโทรศัพท์ ผู้ใด แม่สู้ อ๋อ
เป็นแต่ห้อยงัว
โอ้ยก็ห้อยง่วงครับพี่น้องเอ้ย
รถก็บ่กล้าเข้า
รถบ่กล้าเขาครับนี่คือโฟวิวอย่างเดียวครับมา โฟวินอย่างเดียวครับนี่มานะครับ คือ หนองเนี้ย มันเป็นหนองที่กุ้งกระไรปลากระไรครับนี่ครับ นี่ครับ นี่
แม่น
แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีอีกหนองหนึ่งนะครับ นี่ มันเป็นถนนผ่ากลางแล้วก็มีอีกบึงนี่ฝั่งนี้นะครับนี่คือ ทางก่อนสิเขาหน้าลูกแพรนะครับนี่
แม่น
โฟวินอย่างเดียวครับ โฟวินอย่างเดียวครับช่วงนี้ครับ
<laughs>
รถธรรมดามากมาได้ครับต้องโฟวิวอย่างเดียวครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหขับเคลื่อนสี่ล้อครับไม่ต้องห่วงครับขับเคลื่อนสี่ล้อ
ห่วงแหน่อยู่ห่วงแหน่อยู่
<laughs> พูดมีรอบพ่อพร้อมครับ ผู้ดูแล <laughs> นะครับ ไก่ห่อหน้าลูกแพรแล้ว ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ FC นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องมันต้องถอนเรคคอร์ดแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่องลูกแพรอุไรพรนะครับ
โอ้
สิมีคลิปลงให้เห็นนะครับตอนนี้เกียร์ธรรมดาแล้วครับ เกียร์ธรรมดาแล้วครับ ธรรมดาแล้ว ขึ้นแล้วก็ขึ้นธรรมดาแล้วครับ ธรรมดาเนาะโอเค ถอยบ่
แม่น
เข้าเกียร์
ถ้าเข้าเกียร์นั้นต้องเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังก่อน
ถึงจะไปได้
แม่นครับ
โอเคครับ
กว่าจะมาเปลี่ยนเป็น
ครับ นี่ก็คือ อีกช่องหนึ่งที่จะทำขึ้นมาคือช่องแซบบ่ซื่อนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดช่องมาปุ๊บFC ที่เบื้องนี้ก็คือจะเริ่มเข้าไปกดติดตามนะครับช่องนั้นจะเป็นช่องที่ โอ้โหสุดยอดในการไปกินบางหันบางนี้นะครับ ที่จะไปพบปะกับศิลปิน ที่เรารู้จัก ลูกแพรอาจจะเดินทางไปหาลูกปอยฝ้ายแน่ไปหาไอ้ไหมไทยแน่ไปหาอีดปงล่างแน่ไปหาผู้นั้นผู้นี้เรื่องไปเป็นรายการกินนะครับ แสบบ่สื่อนะครับกับฝาก FC ไปนำก็ถ้าเกิดเปิดช่องนี้ขึ้นมาปุ๊บ FC อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องนี้ไปนำนะครับ
อ๋อหน้าผมแล้ว
หอหน้าแล้วครับหน้าลูกแพรหอหน้าลูกแพรแล้วครับ หอหน้าลูกแพรครับนี่ครับหน้าลูกแพร พูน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  พูนมองที่สีเขาไปพูนคือบริเวณนี้ครับนี่คือเถียงหน้า มีบ่อปลามีอย่างทุกนี่คือหน้าเล่าครับนี่คือหน้าเพิ่นหน้าลูกแพรครับนี่คือหน้าลูกแพรนะครับ พูดมองป้าพักขี้เล็กป้าปัวไผ่ป้าพักหวานน่ะคืออยู่พุ่นนะครับ แล้วก็ นี่ครับทางสีเลี้ยวเข้าไปนี่ครับไปข้างหน้านี่ก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนี่เลี้ยวเลี้ยวนี่เข้าไปนี่ครับ ใช้เป็นทางเข้าไปนะเป็นทางเข้าไปแล่นเข้าไป แล่นเข้าไปแล่นเข้าไปจนหอดพุ่นครับ นี่คือทางไปหน้าลูกแพร นะครับ มันเสียวท่อพญานาคลงบ่นะครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้คือจอดรถแล้วดับเครื่องแล้วคือตอนนี้คือสิเบิ้งหมองมุมใดที่สิสูบน้ำบอกนะครับ
ฮะ มันก็บ่รู้เรื่องรู้ราวเด้ ฮะ มีแล้วสูบ
นี่คือหน้าลูกแพรครับ
มีแล้วไปสูบ
มันจะมีเป็นร่องน้ำนะครับมีต้นมะพร้าวมี ต้นมะขามแปรนะครับ สูบน้ำออกมานี่ปลานี่มองนี่บ่อึดเลยครับปลานี่หลายคักมองนี่ กินลงไปปลาทะโดปลาสารพัดปลานะครับที่มันลงจากหน้าครับ หน้าตรงนี้เนี่ยปลาไหลมานี่ครับไหลเข้ามานี่มาเลยปลาอยู่กองอยู่นี่มาเลยครับ ช่วงแมนครับหลังจากที่ เกี่ยวเอาเข่าขึ้นน้ำขึ้นหน้าขึ้นเล่าเรียบร้อยเนี่ยปุ๊บนี่โอ้ยสิมากินปลาครับพี่น้องเอ้ยไปที่นี่
ไปอาจารย์รอบ
ครับ
ไปเถอะ
ขึ้นไปเทิงก่อน เขาไปมองพุ่นก่อนนะครับ
อันนี้มัน
มันจังบ่จุ่ม
เบื้องล้อรถดูพี่น้อง
จังบ่จุ่มน้ำ
เบื้องล้อรถเราเลยนี่ครับ
ไปตั้งมองไฟว่า
นี่
โอ้มันอยู่ก่อนด้วย
เบื้องล้อรถพี่น้อง พุ่น
เห็นไหม อาจารย์ล้อม
อันนี้พอใช่ทีนี่
แม่
เพิ่นไพ่หยังมาน่ะนะ
ได้บ่บูนี่
ได้บ่อิหยังล่ะ
ผ่า
ไม่มตะกร้าปลาบ่เงี้ยหยังน่ะ พอใช่อ่ะ ว่าน่ะไพ่มาอยู่น่ะ <laughs> ไปก่อนจอดมา จอด
ไปหาเราก่อนจังหน่อย
โอเคสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
พอใช่พอใช่
พอใช่พอใช่บ่เนี่ย
พอใช่อยู่หวยหน้า
ที่ต้มว่าปลามีปลาคอดไว้ต้มพุ่นไว้ต้มพี่
อ๋อ
ปลาควายมาเบิ่งปลาควายอยู่ไส
พ่อต้มส้มกบไปกินได้เด้อ
ฮะ
มาเบิ่งก่อนปลาคอเนี่ย
ไปกินพุ่นละทำไม
บ่
บ่
ฮะ
เออปลาคออยู่ไส
โอ้หอยเส้นอยู่
ใส่
ก้อยว่า เอาตั้งแต่เอาไปมันไปก้อยมันบ่หมานดอก
ใส่
เอามาตานี่แหละ
บ่หมาน ขนาดบ่หมานเนี่ยนี่
มัน
โอ้ยโอ้ยไม่ยังเนี่ย
ที่ซ้ำเลย
ปลาคอตัวนั่นน่ะ
ปลาคอเนี่ยละไว้ไปต้มยำแม่
โอ้เอามือออกแน่มันบัง
เดี๋ยวมันจะต้น อันนี้ต้น
ไม่ปูทั้งปูทั้งปลา พวกน่ะ
ตึงหอย
ก้อยว่าสันหอยอ่ะ
หอยจ้อยบ่เนี่ย
อาวุธครบว่าสันนะ
บ่เจ้ามากินคำข่อยเด้อ
อาวุธครบว่าสันน่ะ
เห็นมากินพี่ไหมพ่อ
โอเค
ฮะ
เขามากินพี่อ่ะ
เอา มากินเถียงเอา
บ่มีผักบ่มีหยังเลย
ฮะ
หอม หอมกับ เจียวกว่า
เพราะท่านไปเยี่ยมรอบหลังเลยเดี๋ยวนี้
เนี่ยครับเบื้องหน้า
หลังเลย
ปลาช่วงนี้นะสิก่อนหน้านั้นนะปลาสิเริ่
ว่า
เอากบ
มบืนลงแล้วครับพี่น้อง
ว่าจะไปกินพุ่นบ่แม่นติ
โอ้ยแม่หันนะของหัน
บ่ข่อยยังไม่กินนี่
ปลาสิเริ่มบืนลงแล้วพุ่นน้องน้ำน้องหยัง
แม่หันนะแม่ไปตัว
แล้วว่าย่านบ่
นะครับ
แล้วปีนกบนี่
เกียดที่โม่ไว้หัน
เรา ตัวไปกระโหลกเจ็บ
ปิงที่ดากเพราะเราปิงที่ดากอย่างเดียว
นั่นน่ะ
ประกบนี่
ปิ้งบ่ทันเอา
มากินเขาไป
มาปิ้งเพียงที่ต้ม
เออ พี่
ปิ้งมาพี่เหรอพ่อปิ้งเรามาพี่
เรามาปิ้งพี่ดังไฟทาน
เพิ่นปิ้งแล้วเพิ่นดังท่านแล้วอยู่หัน
อันนี้มึงเดี๋ยวไปทันทีกูจะไปเยี่ยมรอบอยู่มึงเอามาเทเอาทันนี่
เอาหยังใส่ละบัดนี้
เอาอย่างนั้นมีทองปุ๋ยบ่ทันนี่
เอามาเห็นยัง
ฮะ
ได้ป่ะ
เอาไปเราแก่มา
ก็ได้ช่วงได้เช่าเลยเนาะ
พอกูจะเอาตาไปยามรอบไหม
เออเราสิพยายามรอบห้าได้ไปดูอีก
เออจะได้ปลาขาวไหมเนาะ
<laughs> แม่น
งานในไปข้าวไปดูกันมันแน่แน่นอนเลย
เออ
ก้อยหอย
พอคอย ไปคุยกับพี่แม่เราว่าหันโอเคเรา
ไปก้อยหอย
ไม่ได้เนาะ
หอยอยู่หน้าก็มีแต่ละ ก้อยว่าน่ะ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งรถ ปลากำลังเริ่มสิบืนแล้วครับนี่มันสิบืนเขา นี่ซองเขาหน้าเนี่ยครับพี่น้องบ้านเฮาเป็นสิละวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเนี่ย เขากำลังงามครับเขากำลังงามเนี่ยครับทางเขาหน้าลูกแพรเนี่ยครับนี่ ทางเขาหน้าลูกแพรครับ
จังนี้
นะครับ ทางของหน้าลูกแพรครับ ครับ นะครับ
มุกนี่
อันนี้พอใช้พอใช้นี่
ครับครับครับ
พอใช้ครับ
เสียนะ
พ่อกบมาต้มสมเด้อพ่อปิ้งกบมาพร้อม
แจ้งตัวรอให้
เจ๊ใส่เลย
เทลงเทลงเอาไปเฮ็ดกินกัน
อยู่เถียงลูกแพร
แม่นเถียงลูกแพรไปเทเฮ็ดกินอยู่เถียงลูกแพร นี่ครับ
กล้าบ่เอาเดี๋ยวต้มเลยบ่
วัวบ่เนี่ย
เอาหมดครับเหมือนข้ามือเลย เหมือนข้าตา
หอยมันพ่อบ่ล่ะบ่พ่อก็ไปเอาอยู่หน้า รถมอไซค์จอยกับพ่อมา
พอแล้ว
บ่
เขาเจ้าไปผมขี่มอไซค์
นี่ไหมตัวหนึ่งเหรอ ตัวแม่แต่ตัวลูกแพร่มา
นี่ปูตัวหนึงเอาไปน่ะใส่ถุงแน่น่ะ
กันว่าตัวแม่ลูกแพร่มา
เนี่ย
ไป
ไป
พอเจ้ามากินข้าวลูกๆเด้อ
มาหาผมได้พอเด้อ
ครับผม
มื้อนี้ผมได้มาแล้วมาถ่ายคลิป
มาถ่ายคลิปโอ้โทษโทษโทษ
ครับครับ
มาถ่ายคลิปอาจารย์บุญรอด
ไปไทยนั่นหัวไปนั่น
ไปแล้วเรียบร้อยไปหมดแล้ว
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้ว
เอา
ครับผม
แค่ผมแล้วแต่สิขายบัดนี้
ไปนั่งกินพุ่นแล้ว
เอาหมาน้ำนะ
บ่
ไปนะครับหลังจากที่แวะเอาปลาเอาติดรอบน้ำพอใช่เรียบร้อยนะครับเอาใส่เทใส่ถุงปุ๋ยเรียบร้อยสิมาเฮ็ดกินอยู่หน้าลูกแพะนะครับตอนนี้ก็
เธอบอกขอให้เธอบอก
ครับอันนี้ขับรถเขาหน้าแล้วครับนี่คือทางเข้านาลูกแพรนะครับนี่คือบริเวณที่จะจัดคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตกินข้าวปลานอนนาลูกแพรนะครับสำหรับ FC ผู้ใดต้องการอยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิต ในทองไรทองหน้าของลูกแพรนะครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ มากินปูกินปลานะครับ นะครับ โอ้โห four wheel ครับ four wheel ครับ นี่
ไม่ฟูไม่ได้แล้ว
โฟไหมโฟไหม
ไม่ฟูไม่ได้แล้วไม่ฟูไม่ได้
นะครับมันเละมากเลยครับตรงนี้
ไม่ฟูไม่ได้แล้ว
ไปแล้วครับเป็น four wheel นะครับต้อง four wheel นะครับ สี่เคลื่อนสี่ล้อนะครับเพราะว่า มันยังไม่ มาท่านในแห่งขี่ตมท่านแห่งนะครับ ต้อง four wheel อย่างเดียวครับ โอ้โห ครับมีเบอร์19นะครับดำหน้าครับเบอร์19เบอร์19ดำหน้าน้องจอยครับน้องจอยมือขวาลูกแพรอุไรพรครับ ที่คอยดูแลไร่นาแล้วก็ดูแลทุกอย่างใน
ส่วนผสม
ส่วนผสมของลูกแพรอุไรพรนะเปิดประตูดูแลนะครับน้องจอยนะครับ น้องไส้ น่าฮักนะครับ น่ารักมากนะครับยังโสดนะครับยังโสด ยังโสดสำหรับสาวๆคนไหน
ชอบเหล้าขาว
ชอบเราขาวครับสำหรับสาวๆคนไหนอยากจะ มาใช้ชีวิต ชีวิตที่บ้านนาก็คือน้องจอยยังโสดนะครับแล้วก็มีไร่นา100 กว่าไร่นะครับ
โอ้หน้ามันไหล
ครับหน้าลายครับ
ฮะ เอามองไหน
นี่ครับ ขึ้นเมืองขึ้นเทิง
ให้จอดมองไหน
ขอทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งโฮมไพ่นี่
โอเค ฮะ
นี่ครับ
ข้าเมาจอดได้ป่ะ
อ่า นี่คือหน้าลูกแพรครับโฮมไพลมลื่นครับ นี่คือเวลาหน้าแล้งมันจะเอาหลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วจะตัด จะปรุง
อลังการอลังการ
จะทำให้มันสะอาดสะอ้านแล้วมันน่าอยู่
อลังการงานสร้าง
ครับ แล้วก็จะได้น่าอยู่นะครับอ่ะ
เออถือไปก่อน มันยังไม่ใช่ปัญหา
นะครับจอยกำลังเคลียร์ไปจอดโฮมไพ่นั่นบ่
อืม
ไปโฮมนั่นไปโฮมมัน
ได้ได้
ไปโฮมนั่นครับ ไปโฮมตรงนั้น
แล้วแต่อาจารย์
ไปร่มตรงหน้าเห็นไหมเขาชี้บอกเห็นไหมไปร่มตรงนั้นน่าอยู่มาก ร่มรื่นครับนาลูกแพรนี่ร่มรื่นน่าอยู่ครับผักหวานก็มีครับ พี่น้องเอ้ยหน่อไม้กระไรครับ โจโยมนินสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาแล้วครับ พ่อแหลมก็มาแล้วครับ มาสัมผัสที่นี่นะครับ ได้มาสัมผัสแล้วนะครับ ต่อไปเป็นรายการลงนะครับลง นะครับ นี่คือต้นผักหวานครับ นี่คือต้นผักหวาน ผักหวานลูกแพรนะครับ ต้นผักหวานนะครับ อันนั้นคือมั่นครับ เครือมั่นครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือบ่อปลาลูกบ่อปลาหน้าลูกแพรนะครับ คลิปนี้ยาวแล้วครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปในคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมเพราะว่ามันยาวแล้วนะครับผม สวัสดีครับ